สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับชุดสกายเมคเกิลนะคะ สาวไฮเทค เท่าที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นใส่เป็นผมกันใช่ไหม ส่วนมากชุดไม่ค่อยได้เห็นนะคะ
Wow.
ก็เป็นผมนะคะ 95 โทเค็นนะคะ เพิ่มอีกแค่นิดเดียวได้ทั้งชุดแล้วอะทุกคน คิดว่าไหนคุ้ม เราคิดว่าได้ทั้งชุดคุ้มกว่า แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีงบจำกัดอะเอานี้ก็ได้นะ ผมเนี้ยใส่ได้กับทุกชุดเลยนะ แบบเรารู้สึกแบบดีมากเลยอะผมเนี้ยน่ารัก แต่ว่าดูข้างหน้าโล้นๆไปนิดนึงนะ <laughs> ก็นี่เลยค่ะ ทั้งชุดนะ แต่ว่าเป็นตู้สุ่มแบบนี้น่าจะออกบางทีก็แบบอาจจะออกอย่างอื่นก็ได้นะ ลองสุ่มดูนะคะ ใครหมดกี่เพชรมาพิมพ์บอกกันได้นะทุกคน เพราะว่าเรามีแล้วอะอันนี้คือเรามาให้ดูเฉยๆว่า แต่ละอย่างนะคะ กี่โทเค็นใช่ แต่ว่า ID เรามีแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่ให้ดูนะ ผมนี้ดีมากซื้อมาแล้วแบบไม่มีเน่าแน่นอน เพราะว่าใส่ได้คุ้มมาก ใส่ได้เข้ากับทุกชุดแน่ๆ รับประกัน อันนี้ลองเปลี่ยนชุดให้ดูนะคะ กี่ชุดใครนับทันบ้างเอ่ย ใครที่สุ่มแล้วนะคะ อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะว่าหมดกี่เพชรอ่ะทุกคน กิจกรรมนี้มาตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนถึง 18 เมษายน 2567 นี้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เราเข้ามาเล่นโหมดธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ เล่นให้ดูนะ อันนี้เป็นชุดที่เราชอบใส่มากเลยนะคะเป็นเสื้อเกราะสีดำนะเอาจริงๆว่าเวลาที่เราใส่ชุดสีดำๆนะคะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ให้แบบว่าดูทึบๆมืดๆอึมๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คือศัตรูจะมองไม่ค่อยเห็นเรานะคะ สู้กับเราใส่ชุดสีขาวอะไรแบบเนี้ย อันนี้จะเป็นการแบบโดดเด่นนะคะ ศัตรูจะเห็นเรา สำหรับเรานะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนเราหรือเปล่า ไปค่ะ เมื่อกี้ตัดออกนิดนึงนะทุกคน ภาพมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ นี่ค่ะ อันนี้คือสกายวิงอันใหม่ นอนตานอนซาซิลนะคะ พาเรากระโดดร่มลงมานะคะ มาพร้อมกับหมัดพี่เนมนะคะ เป็นหมัดสงกรานต์นี้นี่ สวยมากนะคะ และผมนะคะ แมทอะไรนะคะ ใช่ใช่นั่นแหละ นี่เป็นผมสีขาวนะคะ ที่เขานิยมใส่กันใช่ไหม เมื่อกี้เปลี่ยนชุดไปให้ดูแล้วนะคะ หลายชุดเลยนะ ไม่แน่ใจว่าจะถูกใจคนที่ดูอยู่หรือเปล่านะคะ ว่าแต่ละชุดที่เราแต่งมันสวยไหม <laughs> จริงๆแต่งตามสไตล์เลยนะอ่ะไปค่ะ 21 damage โอ้ปืนอะไรทำไมเบาจัง โอเคเลย M4 up 7 เบามาก เพราะว่าอาจจะไม่มี scope ด้วยหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ ก็วิ่งไปค่ะ วันนี้นะคะถือเป็น M4 นะคะ อัพ 7อุ๊ย ก็แรงอยู่ถ้ายิงหัว แต่ถ้ายิงตัวก็เบามากเลย และก็เป็น UMP นะคะ วันนี้เปลี่ยนมาเป็นใช้เป็น UMP Sakura นะคะ skin นี้ดีรองลงมาจาก UMP สีเขียวเลย แต่จริงๆแล้วเราชอบ UMP สีเขียว Evo มากกว่า แต่ว่า ID เรายังไม่มีอ่ะ เรารอกลับมาอยู่นะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาเล่นให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแบบใส่ผมนี้แล้วเล่นเก่ง จริงปะ จริง คือแบบใส่ชุดไหนแล้วเล่นเก่งทุกชุดเลย <laughs> ไปค่ะเจอ ปาด นี่ เป็นไง UMP Sakura นี่เราคิดว่า stat ดี ลองลงมาเลยนะ เรารู้สึกว่าโอเคเลยอะงัดหัวง่าย ถ้าเป็น UMP level 7 นะคะ ก็จะแรงนะ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าไม่ค่อยลั่นแล้วมันงัดหัวยากไงไม่รู้ ใน minimap นะคะ มีจุดแดงๆเห็นไหม เราจะวิ่งไปนะคะ จริงๆตอนต้นเกมนะคะ ยังไม่ค่อยเจอคนสักเท่าไหร่ เจอแต่น้อง น้องก็แบบให้ความร่วมมือดีค่ะ นี่เดี๋ยวดูน้องนะคะ ควักปืนปุ๊บน้องวิ่งหนี <laughs> แต่จริงๆอาจจะเป็นคนก็ได้นะ น้องไม่ใช่บอทใช่ไหม คือทำไมต้องว่าน้องด้วยว่าน้องเป็นบอท นี่ค่ะ บนเขายิงน้อง คือบนเขาลาดคิวเรา ไปหัดมาใหม่ ชื่อเมื่อกี้นะทุกคน <laughs> ก็สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 แล้วนะ ใครที่ไปเที่ยวไหนนะคะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ และรักษาตัวเองดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ช่วงนี้บอกเลย PM 2.5 แย่มากๆเลย ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมใส่แมสนะคะ แมสที่เป็นแบบกัน PM 2.5 อะไรแบบเนี้ยทุกคน ถ้าสมมติว่าออกไปในที่ที่แบบฝุ่นเยอะๆนะคะ เห็นคนอยู่ข้างหลังค่ะ แอบอยู่ตรงเสาเนียนมาก เนียนมาก เออ ใช่ เอ้ย เอา เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> นะคะ วิ่งต่อไป แล้วก็วิ่งฟาร์มต่อไปนะคะ ส่วนเรานะคะ อยู่บ้านนะ สงกรานต์นี้นะคะ ใครไปเที่ยวไหนนะคะ มีสงกรานต์ที่ไหนแนะนำ เม้นมาบอกกันได้นะคะ เผื่อจะเปลี่ยนใจไม่อยู่บ้านเล่นเกมนะ อาจจะไปเล่นกับคนดูก็ได้ นี่ เจอค่ะ ปาดซ้ายไป1ที โอเคค่ะ งัดอากาศ สวยนี่ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ เราไม่ค่อยได้กลับต่างจังหวัดจะเท่าไหร่จริงๆแล้วเราไม่ค่อยมีบ้านต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ย เราก็อยู่บ้านที่เดิมนะคะ อยู่ที่เดียวที่เดิม ไม่ค่อยมีต่างจังหวัดอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะ ก็น่าจะใช้เวลาครอบครัวซะมากกว่านะคะ แล้วก็แต่ว่าสตรีมปกตินะคะ ในเพจไปดูได้เลยนะ 1 ทุ่ม ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป ใช่ เสียงยังแหบๆอยู่นะคะ เอาจริงๆเหมือนจะไม่สบายแบบมาหลายวันแหละ แล้วก็เมื่อวันก่อนก็พักไปวันหนึ่ง ก็คือแบบไม่สบายอะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบพักดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาหรือว่า stream ออกมาได้ไม่มีประสิทธิภาพมากพอ เราไม่โอเคกับการที่เรา ทำคลิปหรือว่า stream โดยไม่มีประสิทธิภาพ เรารู้สึกว่าเราอยากเต็มร้อยกับ ทุกๆอย่างที่เราทำ ก็ต่อมานะคะ ยืนมองนะคะว่าจะเอาอะไรดี เหมือนจะหยิบ MP5 อัพ 3 ไม่ได้นะคะ ยืนคิดค่ะ เอาค่ะ หยิบค่ะ ก็ใช้เป็น MP5 อัพ 3 นะคะ skin ปลาม่วง นี่ skin นี้เรารู้สึกว่าเราชอบที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ายิงไกลก็แรงยิงใกล้ก็ดีนะคะ แล้วก็ลั่น2ด้วย และ VSS นะคะ VSS เราไม่ค่อยมีอันนี้นะ ไม่ค่อยมี skin นะคะ ก็เป็นใช้เป็น skin อะไรก็ไม่รู้น่ารักดีนะคะ ก็เลยใช้ <laughs> เราไม่เน้น stat สักเท่าไหร่เน้นน่ารักเนาะ <laughs> วิ่งมาค่ะเก็บ airdrop ไป คืออยากจะโชว์ snipe อ่ะ แต่ว่าแบบเดี๋ยวโหดเกินเนาะใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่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 โอ้ใช่ไหมนี่ค่ะ อาเธอร์บอกใช่เลย ก็เหมือนจะน่าจะไปซื้อชิปอัพนะคะ มาอัพVSS นะคะ ก็ไม่ได้เล่นนานนะคะ VSS แทบจะไม่ได้จับเลยดีกว่า จริงๆก็เป็นปืนหนึ่งที่ดีเลยนะ ใช่ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ต้องเอาอย่างนี้ว่าเราไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนี้เล่นแต่ 44 นะคะ แล้วก็แบบ 44 ช่วงนี้ก็แทบจะไม่ได้เล่นเพราะว่าไม่สบายหนักมากเลยนะ หยุดไปก็คือแบบ จริงๆเราก็ไม่ค่อยจะได้หยุดนะคะ หยุดทีนี้ก็แบบต้องไม่สบายจริงๆอะต้องแบบขั้นหนักอะ <laughs> โอ๊ยโดนยิงจากทางซ้ายค่ะ ไปค่ะ ลูดนี่อย่างเงี้ยเห็นไหม เข้าหัวง่ายไหม ก็แนะนำนะคะ skin MP5 นี้ดีจริง ใครที่ยังไม่มีก็จัดเอาไว้นะคะ เอาไว้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ มีคนปีนขึ้นเสาไปค่ะ คนชัวร์ปีนแบบเนี้ย เราก็ยังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวเรารอไปแบบตรงที่คิดว่าเราน่าจะยิงได้ดีกว่านะคะ แล้วค่อยเปิด แต่ว่าไม่ดีค่ะ ล่าสุดยิงไม่โดนค่ะ ก็เลยไม่ดี โอเคค่ะ เขาคิดว่าเรายิงมาจากทางข้างหน้า เขาก็เลยบิดไอวอลข้างหน้า ไม่เป็นไร คนเราผิดพลาดกันได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ถ้าสมมติว่ามุมมันไม่ได้นะคะ ก็ไม่ควรที่จะไปเปิดนะ เพราะว่าเราอาจจะตุยเอง ถ้ามุมมันไม่ได้อะไรแบบเนี้ย สำหรับเรานะคะ แต่ว่าถ้าเล่นขัดตาใครไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ฟาร์มของ ตอนนี้ใน map เหลือ 14 คนนะคะ รวมเราด้วย ก็มันเป็นตรงน้ำพอดีอ่ะ ส่วนมากน้องชอบเดินลงน้ำแล้วน้องก็ตุยอ่ะ เราก็เลยยืนดูแบบดูซ้ายดูขวาเพื่อแบบดูว่าน้องอยู่ตรงน้ำหรือเปล่า นั่นน่ะ อันนี้คนชัวร์กระโดดดึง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  เราก็กระโดดมั่ง มาดิ มาดิ เปิดไปเจ็บอยู่นะ คือเปิดไปเจ็บอยู่นะ จะเอา MP5 ไปชาร์จค่ะ จังหวะนี้ตั้งไอวอลไปก่อน มันยิงไม่โดนน่ะ ปืนไม่ดีนะคะ แบบเนี้ย ปืนไม่ดีนะ เอาอยู่ที่ปืนนะเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่คนนะเนี่ย ปืนไม่ดีนะเนี่ย <laughs> ก็ปาระเบิดไปค่ะ คือกะว่าจะปาให้มันเข้ารูอะ ทำไมมันถึงไม่เข้ารูเราไม่เข้าใจ เป็นเครียด ก็ปาระเบิดละลายไอวอลไปละกันนะคะ รอดู เดินรอ ไอวอลละลาย และไอวอลเขาไม่ละลายสักที จังหวะนี้ก็รอต่อไป ปาไปอีกหนึ่งอัน โอ้ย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 โดนยิง โดนยิง ตอนแรกก็แบบคิดว่านะคะว่า อุ๊ย คนเดียวกันเหรอ เขาไปตรงนู้นเหรอ ไกลจัง ไปค่ะ เปิดไป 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 VS ติดพิษ ติดพิษ เอาจริงๆ ปางตายอยู่นั่นน่ะ คนนั้นน่ะ แต่เขาไม่ตุยทุกคน เขาตุยยากมาก แล้วคนนี้คือแบบเป็นอะไรเนี่ย โอเคค่ะ เขาหายไปแล้ว วิ่งค่ะ วิ่งหาเขา วิ่งหา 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 เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อุ้ยโทก้อนด้วย โอ้โหย เอาจริงๆ ถ้าไม่ตั้งไอวอลเมื่อกี้ ถ้าจะวัดกับอีกคนหนึ่งนะคะ เราน่าจะตุย โอเค บนเขาเขายิง คนข้างๆเราให้เรานะ น่าจะตุยนะคะ คนข้างๆเรา น่าจะเป็นฝีมือบนเขา ถอยออกมานิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้ เขาเรียกว่าอะไร ให้ได้มุมการยิงอะเนาะ มีรถมา มีรถมา ดีนะ รถไม่เห็นเรา อันนี้ยิงบอทฟรีไปก่อน1คิว และจังหวะนี้ตั้งเครื่องดีดเข้าวงไปจ้า ไปเลยจ้า ถ้าสมมติว่าดีดแบบนี้เราชักแม็กได้ก็ดีนะ ว่าไหม ดีดแล้วชักแม็กไม่ได้ ถือปืนได้อย่างเดียว เฮ้ย มา นั่งยิง สเต็ปซิกโน เป็นคนค่ะ ก็ตอนนี้เหลือ6คนสุดท้ายรวมเราเนี่ยนะคะ ก็ตุยไป1นะคะ เหลือ5รวมเรานะคะ ฟาร์มต่อไปค่ะ เห็นพุ่มไม้นั่นไหม พุ่มไม้ขยับได้ และจังหวะนี้รถมายิงรถค่ะ แต่ว่าโดนรถชนไปก่อนนะ โอ้โห แต่ตั้งไอวอลนะคะ คืออย่างแรกเลยเราต้องแบบมีสติก่อนมีสตังค์ใช่ปะ มีคนบนสะพานอีกนะ เห็นปะ ต้องตั้งไอวอลไว้ก่อนนะคะ เอาตัวที่ใกล้ไว้ก่อน เป็นไง เป็นไง คือสเต็ปโค้ดเลยแบบนี้ เป็นโค้ดได้เลย <laughs> เอาตัวที่ใกล้นะคะ เหลืออีก3คนสุดท้ายค่ะ เก็บของนิดนึง อ่ะเก็บของนิดนึงละกัน จังหวะนี้ก็เหมือนจะ ควักอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไปค่ะ ยิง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 ติดพิษตุยชัวร์ พิษแรงมากบอกเลย มาค่ะ คนบนสะพานก็ตุยไปแล้วเหลือคนสุดท้ายค่ะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ น่าจะใช่คนที่เป็นพุ่มไม้ตอนแรกหรือเปล่า ที่เรายิงไปแล้วเขาเป็นพุ่มไม้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เดานะคะ เดาล้วนวิ่งมาค่ะ ก็ยังจะห่วงเหรียญอีกก็ไม่รู้เหมือนกันมีใครเป็นไหม คือแบบยังจะห่วงเหรียญอุ้ยอ๋ออยู่ตรง airdrop ค่ะ ห่วงเหรียญนะคือแบบไม่รู้จะเอาไปชุบใคร ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรแล้วอ่ะ ก็ยังเก็บอ่ะ อ๋ออันนี้ก็คือหิวค่ะ หิวล่าสุดหิว <laughs> หิว ถอยออกมานิดนึงค่ะ เพื่อให้ได้มุม รอนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันเป็นมุมนะคะ มันเป็นมุมที่แบบว่าเขายิงเรายากนิดนึงแต่เราก็โดนเขายิงอยู่แต่ก็โดนอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ เรามีอันโตนิโอ ดูสิ เกาะเราเต็มแล้วนี่ ได้แบบใช้ระยะเวลาแค่ไม่กี่วินาทีอะเกาะเราเต็มแล้วอะโคตรขี้โกงอะอันโตนิโออะ เนี่ย reload เกาะเต็มอีกแล้วค่ะล่าสุดซ่อมเกาะไป วงไปทางนู้นนะคะ เราต้องพยายามดันไปนะ เพราะว่าวงไปทางข้างหลังนั้นนะคะ ก็ ปล่อยโดนไปค่ะ นี่จังหวะนี้ดันนะ ดันไปแล้ว จังหวะนี้ฟิกไปแล้วปาดขวาเป็นโทก้อนนะคะโอ้โหยิงแดงเข้าหัว2 นัด3 นัด2 นัดไม่ตาย โอ้โหเรียบร้อยฮะ เป็นยังไง เก่งเลย ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะรักทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ